สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้ใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นนิเคอิ vip เช้าบ่ายนะคะวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เอฟ ซี ค่ะก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้นะคะเป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดพี่น้อง แยกรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะ เอฟ ซี ขาแต่ว่า ถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้นะคะก็ ให้ เอฟ ซี พิจารณาเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้นะคะสำหรับเลขเด่นประจำวัน มีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวันแต่ว่า เอฟ ซี จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะ ก่อนอื่นเจจะพาทุกคนไปดูวันที่ ยี่สิบสี่ ก่อนว่าเข้าหรือหลุด สำหรับวันที่ ยี่สิบสี่ นะคะเจให้เด่นรอบเช้า สามและสอง เด่นรอบบ่าย หกและห้า พี่น้อง มาเข่าของรอบบ่ายเบิร์ดนะคะทุกคนรอบเช้าหลุดนะคะมา สี่ ห้า หนึ่ง ศูนย์ หก นะคะทุกคนขาเบิงห้าหนึ่งหนึ่งห้า เป็นของรอบบ่ายนะคะทุกคนหลุดนะคะเลขเด่นประจำวันมาไหมมาทั้งหนึ่งและศูนย์นะคะทุกหนึ่งและหกพี่น้องจะพูดผิด รอบบ่ายจะให้เด่นหกและห้ามา สอง เจ็ด สอง หก สี่ นะคะเด่นมาหกเข้าคู่หก สี่ สี่ หกพี่น้องเลขเด่นประจำวันมาเลขหกนะคะคู่ตัวเด่นไม่มาเนาะพี่น้องรอบบ่ายมาคู่ตัวไม่เด่นนะคะทุกท่านคะเอา ไปลุ้นต่อพี่น้องวันที่ ยี่สิบห้า ใจก็ขอให้ เอฟ ซี โชคดีเหมือนเดิมนะคะถ้า เอฟ ซี ชอบ สำหรับวันนี้จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้รอบเช้าใจได้อยู่ที่ห้าและสี่นะคะ เรามาดูคู่ความน่าจะเป็นค่ะ ห้าศูนย์ ห้าเก้า ห้าสอง ห้าเจ็ด ห้าหนึ่ง ห้าหก สี่ค่ะ สี่ห้า สี่ศูนย์ สี่เก้า สี่เจ็ด สี่สอง สี่หกนะคะทุกท่าน เด่นรอบบ่ายค่ะอยู่ที่ศูนย์และเก้ามาดูคู่ความน่าจะเป็นค่ะ ศูนย์ห้า ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด ศูนย์สอง ศูนย์หก ศูนย์เก้านะคะเก้าค่ะ เก้าห้า เก้าสี่ เก้าเจ็ด เก้าสอง เก้าหก เก้าสามค่ะ เอฟ ซี ค่ะประมาณนี้นะคะ ทีนี้เรามาดู คู่ตัวเด่นนะคะ ห้าสี่ศูนย์เก้าค่ะ ห้าศูนย์ ห้าเก้า สี่ห้า สี่ศูนย์ สี่เก้า ศูนย์กับเก้ารอบบ่าย ศูนย์ห้า ศูนย์สี่ ศูนย์เก้า เก้าค่ะ เก้าห้า เก้าสี่ นะคะ เอฟ ซี ขานี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะ สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย เอฟ ซี ท่านไหนชอบคู่ไหนให้ท่านไปแล้วกลับด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวัน เจจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ท่านได้รับชม เหลือรอบละสี่คู่ เลขเด่นประจำวันจันทร์อยู่ที่สองกับเจ็ด เลขเบิ้ลประจำวันคือสอง สองกับเจ็ด เจ็ดนะคะ สองกับเจ็ดนี้ เอฟ ซี สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะทุกท่าน เด่นรอบเช้าอยู่ที่ห้าและสี่ เด่นประจำวันอยู่ที่สองและเจ็ดเป็นห้าสอง สองห้า ห้าเจ็ด เจ็ดห้า วันนี้ไม่ติดคู่ตัวเด่นนะคะ เอฟ ซี ขาสี่ค่ะ สี่สอง สองสี่ สี่เจ็ด เจ็ดสี่ นะคะทุกท่านขา เด่นรอบบ่ายอยู่ที่ศูนย์และเก้า เด่นประจำวันอยู่ที่สองและเจ็ดเป็นศูนย์สอง สองศูนย์ ศูนย์เจ็ด เจ็ดศูนย์ นะคะ ศูนย์นี้ ศูนย์สอง สองศูนย์ กับ ศูนย์เจ็ด เจ็ดศูนย์ นี้ เอฟ ซี สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันได้นะคะทุกคนถ้าใครชอบเลขศูนย์นะคะ เก้าค่ะทุกท่าน เก้าสอง สองเก้า เก้าเจ็ด เจ็ดเก้า ประมาณนี้นะคะพี่น้องขามักคู่ใดให้พี่น้องไปเราก็กลับนะอย่าลืมไปเราก็กลับนะคะทุกคนค่ะสำหรับคู่ที่ใจจับให้นี้นะคะ เป็นการจับคู่ระหว่างเด่นรอบเช้าเด่นรอบบ่าย สถิติงวดล่าสุดแล้วก็คู่กับเลขเด่นประจำวันนะคะทุกท่านมีเข้ามีหลุดทุกวันนะคะ ถ้าสมมุติว่า เอฟ ซี ไม่ชอบนะคะ คู่ที่ใจจับให้ท่านสามารถจับคู่ใหม่ได้เลยตามความชอบด้วยพี่น้องเด้อ จับไม่ได้เลยแล้วแต่มักแล้วแต่ชอบนะคะทุกคน ค่ะสำหรับแนวทางหุ้นนิเคอิ vip วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะโชคโชคมันมันกันสุภูสุขคนค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ